นี่ไง อุ่น
อะไรอ่ะอุ้ยผึ้งอยู่ในบ้านผึ้งตัวใหญ่เริ่มเลย มันจะหรือว่ามีรังผึ้งวะรังผึ้งอยู่ในบ้านปะเนี่ยแม่ผึ้งตัวใหญ่มาก ผึ้ง ของฉัน อย่าเหยียบนะเดี๋ยวมันต่อยนะ
โอ้แม่จ้ามาแล้วจ้า
แม่ผึ้งตัวใหญ่มากเลยแม่
เออเดี๋ยวระวังตอดหลานเด้อ
หรือว่ามีรังผึ้งอยู่แถวนี้แน่ๆเลยอ่ะ
ใช่
ผึ้งมาบ่อยมากตัวใหญ่มากเลย
เออใช่ ระวังตอดหลานเด้อ
ไปปล่อยก่อน เดี๋ยวตอดเดี๋ยวควันโดนตอดไปปล่อยก่อน
หลานโดนตอดเด้อ
เว้ย
ชอบจริงๆอ่ะตรงใน
เอาไปปล่อยก่อนนะคะ
เว้ย
ไปปล่อยต้นไม้ก่อน ปล่อยต้นไม้ก่อน
อาบน้ำวางใส่เท้าด้วย ใส่เท้าด้วยกลัว
นี่นะ ปล่อยตรงนี้ เอ้าล่วงไปไหนวะ
ตัวใส่เท้าด้วยลูก ไอ้แมวตู้เย็นไม่ล้างกันเลยเหรอ
บินไม่ได้เหรอ
ซื้อตู้เย็นมาไว้ฝั่งมือใหม่อยู่เห็นตู้เย็นพวกมึงซกมากจริงๆเลย เอารองเท้าก็ไม่ได้ใส่อีเหมียว โอ้ยใส่รองเท้าตามแล้ว โอ้เกินไปไม่ไปเอามะม่วงใหญ่มาอีกแล้วเนี่ย